เขาก็หลอนเหมือนกัน
ค่ะ
วีลแชร์ถอยหลังเองเลื่อนไปจอดเองได้อีกต่างหากอ้าวจริงยังไงแค่ไหนไปดูฮะ
ค่ะ เดี๋ยวนะ เหมือนมันย้ายที่จากมุมนี้ ฉันจะไปอยู่มุมนั้น
เออ
ถอยหลังออกมาเอง
ตอนแรกผมดูลมก่อนเลยผมพยายามดูต้นไม้ที่ที่อยู่ข้างนอกกันเลย
อ่ะ โอ้ ค่ะ
นะฮะว่ามันมีลมพัดอะไรหรือเปล่ามันก็
แล้วฉันก็มองแสงกระทบมีเส้นเอ็นหรือเปล่าด้วย
อ่ามันก็ไม่ได้มีลมเหมือนกันนะแต่มันจะคันอื่นทำไมมันไม่ไปอ่ะ
ใช่
เออมันก็ยังสงสัยอยู่เหมือนกันเหตุการณ์นี้คืออะไรฮะวีลแชร์แล้วมีมีเลขเลข number กำกับด้วยนะ
อ่ะ
เลขสามสิบเก้า
โอ
นี่เป็นขอ้งศูนย์เปร
ค่ะ
นะฮะถอยหลังมาเองแล้วก็หมุนแล้วก็วนไปอีกจุดหนึ่ง หันเองแบบนี้ คนที่ถ่ายคลิปนี้เขาก็เขียนข้อความไว้ว่าขนลุกกลางวันแสกๆเลย ขณะเดียวกันมีคนตั้งข้อสังเกตครับว่าทำไมคุณยกโทรศัพท์ถ่ายคลิปได้จังหวะเป๊ะพอดี
อ่า
เหมือนกับรู้อยู่หรือเปล่า
นั่นน่ะสิ
จังหวะลงจังหวะเลี้ยวคุณเป๊ะมากเลย ลมก็ดูแรงเนี่ยนี่ชาวบ้านเขาสังเกตเหมือนผมเลยลมก็ดูแรงอยู่นะ
ค่ะ
ขณะที่บางส่วนบอกเป็นการบ้านใบ้ๆนะครับว่ารถวีลแชร์สามสิบเก้า แล้วก็เพื่อนคันที่จอดข้างๆเลขยี่สิบห้าอันนี้เขาก็โฟกัสไปจุดนี้
อ่า
คลิปนี้เกิดขึ้นที่ศูนย์เวรเปลโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชสว่างแดนดินสกลนครครับ
อ่า
เพื่อไขข้อข้องใจคุณผู้ชม ทีมงานข่าวใหญ่เลยส่งไปหาอาจารย์ออส คิดไม่ออกบอกอาจารย์ออสรองศาสตราจารย์ดรวีรชัยพุทธวงศ์จากภาควิชาเคมีมเกษตรเนี่ยนะฮะ อาจารย์ออสเขาให้ดูจุดสังเกตแบบนี้อ่ะเพลย์ภาพไปพร้อมกันจุดสังเกตมีอะไร ที่พื้นที่โรงพยาบาลแกตาดีนะแก
ระวังพื้น ต่างระดับ
เห็นว่ามีข้อความเขียนระวังพื้นต่างระดับ
ก็พูดง่ายๆก็คือ รถวีลแชร์เนี่ย
อ๋
เอออยู่ตรง
ไม่ได้ล็อก
อ
ไหนเนี่ย
ล้อนะฮะ
เห็นไหมคุณผู้ชมเห็นไหม
เออเออเออ
เลื่อน
ระวังพื้นต่างระดับ
ถอยหลังมา
แล้วก็วีลแชร์ไม่ได้ล็อกล้อ
อ่ะอันนี้เป็นไปได้
ช่วงที่วิ่ง
อ่า
ไปชนเก้าอี้
แล้วเห็นลมพัดเนี่ยเห็นลมพัดอยู่ด้วย
ที่บริเวณระเบียง
ทำให้ถอยหลังนะครับ
ตำแหน่งของพื้นต่างระดับพอดีนะซึ่งจะมี
อ้าวแล้วทำไม หันไปชนเก้าอี้อีกตัวหนึ่ง
slope ที่จะ
อาจารย์ออสบอกมันอยู่ระหว่างพื้นต่างระดับพอดี
ทำความเร็วได้นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็เป็น
อาจจะเป็นการสร้างคอนเทนต์หรือเปล่าหรืออาจจะมี
เหตุการณ์ ที่เกิดขึ้น
อืม
การใช้ไนลอนใส
ได้ ประเด็นที่หนึ่ง
มาดึงหรือเปล่า
ประเด็นที่สองก็
อ่า
ไปฟังอาจารย์ออสดูฮะ
คือในเรื่องของการสร้างคอนเทนต์นะครับซึ่ง รถวีลแชร์เนี่ยไม่ได้ล็อกล้อนะฮะแล้วก็เกิดการเลื่อนเลื่อนถอยหลังมานะครับ แล้วก็ช่วงที่วิ่งไปชนเก้าอี้ที่บริเวณระเบียงเนี่ยก็อยู่ในตำแหน่งของพื้นต่างระดับพอดีนะซึ่งจะมีมี slope ที่จะ ทำความเร็วได้นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็เป็น เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเองได้นะฮะอันนี้คือประเด็นที่หนึ่ง ประเด็นที่สองก็คือในเรื่องของการสร้างคอนเทนต์นะครับซึ่งการสร้างคอนเทนต์ลักษณะนี้ทำได้เช่นกันนะครับอยู่ดีๆรถวีลแชร์ที่จะถอยหลังออกมาได้เลยเนี่ยไม่น่าจะมีแรงพอ นะครับแต่ถ้าเป็นพื้น slope เอียง ก็น่าจะไหลมาได้ถ้าไม่ล็อกล้อนะครับแต่ถ้าเป็นพื้นระนาบก่อนที่จะมาตรงจุดที่เป็นพื้นต่างระดับก็อาจจะมีแรงดึงนะฮะเช่นการใช้ เส้น ไนล่อนนะฮะใส ดึงมาก่อนแล้วพอไปถึงจุด slope มันก็วิ่งลงไปได้เช่นกัน
มองในมุมวิทยาศาสตร์มันก็มองได้นะ
อืม ใช่ ค่ะ
นะมีคำตอบทุกคำถามเหมือนกันนะ
เออน่าคิด
เออ
น่าคิดนะคะ แต่บางคนถ้าไม่เชื่อในมุมวิทยาศาสตร์ก็อาจจะมองในเรื่องลี้ลับ
เออ
อันนี้ก็แล้วแต่นานาจิตตังนะคะ
แต่เลขที่เก้าอี้นี่ชัดเจนจริงๆ
<laughs> จดไว้ละ จะจดไหม?